ผมขอถามคำถามทุกคนข้อหนึ่งครับ ถ้าผมบอกว่าการดูว่าตับของคนเราดีหรือไม่ดี จุดที่แม่นยำที่สุดไม่ใช่ดูที่หน้า ไม่ใช่ดูที่มือ แต่ต้องดูที่เท้าของเขา คุณเชื่อไหมครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อ แต่วันนี้ผมต้องบอกความจริงทางการแพทย์ข้อหนึ่งให้ทราบครับ ตับเป็นอวัยวะที่อดทน ที่สุดในร่างกายเรา เมื่อมันใกล้จะไม่ไหวแล้ว มันจะแอบเขียนสัญญาณขอความช่วยเหลือที่สำคัญและเร่งด่วนที่สุดไว้บนเท้าของเราครับ สัญญาณเหล่านี้มาเร็วกว่าความรู้สึกเหนื่อยล้า หรือเบื่ออาหารมาก มันคือกองหน้าของโรคตับแข็ง หรือแม้แต่มะเร็งตับเลยทีเดียว หลายคนพลาดโอกาสทองในการช่วยชีวิตตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย เพราะไม่รู้จักสัญญาณเหล่านี้ คิดว่าเป็นแค่โรคผิวหนังธรรมดา หรือเป็นเรื่องธรรมชาติของคนแก่ ผลลัพธ์คือความเสียใจที่ไม่อาจย้อนกลับมาแก้ไขได้ ดังนั้นวิดีโอในวันนี้จึงสำคัญมาก เปรียบเสมือนคู่มือช่วยชีวิตตับเลยทีเดียว ผม หมอธนวัฒน์ เจริญ จะพาทุกคนไปกระชากหน้ากากสัญญาณเตือนภัยระยะแรกของโรคตับ ตับแข็ง หรือมะเร็งตับ ทั้ง สาม สัญญาณที่ปรากฏบนเท้าของเรา นี่ไม่ใช่เรื่องที่พูดให้กลัวเล่นๆ แต่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตและสุขภาพของพวกเราทุกคน โดยเฉพาะเพื่อนๆ ที่มีนิสัยชอบดื่มแอลกอฮอล์หรือนอนดึกเป็นประจำ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะไม่เพียงแค่เรียนรู้วิธี จับสังเกตเบาะแสโรคตับล่วงหน้า แต่ยังจะได้เรียนรู้วิธีการดูแลตับแบบเน้นๆ เพื่อปกป้องตับสุดที่รักของเราด้วย ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก ถ้าคุณห่วงใยสุขภาพของตัวเองและครอบครัวจริงๆ รบกวนกดปุ่ม ติดตาม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความรู้สุขภาพที่เป็นประโยชน์ในอนาคต ที่ช่องเคล็ดลับอายุยืน นี้เราจะเปิดเผยความจริงด้านสุขภาพที่ไม่มีใครอยากพูดถึง ถ้าชอบเนื้อหาที่เราแบ่งปัน พิมพ์เลข หนึ่ง ในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ นี่คือกำลังใจที่อบอุ่นที่สุดสำหรับการสร้างสรรค์ผลงานของเราต่อไป และยินดีต้อนรับทุกคนให้มาแชร์ความคิดเห็น หรือประสบการณ์กันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เอาล่ะครับ เรามาเข้าสู่หัวข้อของวันนี้กันเลย กับ สี่ สัญญาณเตือนภัยที่เท้าเมื่อตับเริ่มป่วย สัญญาณที่ หนึ่ง แมงมุม spider nevus นี่เป็นสัญญาณที่พบบ่อยและเป็นเอกลักษณ์ที่สุดครับ ตอนนี้ทุกคนลองยกเท้าขึ้นมาดู หรือลองหาตามขาตามตัวดูว่าเจอสิ่งนี้ไหม มันเป็นจุดแดงเล็กๆ ขนาดเท่าหัวเข็มหมุด แต่ที่มหัศจรรย์คือรอบๆ จุดแดงนี้จะมีเส้นเลือดฝอยเล็กๆ แตกแขนงออกมาเหมือนขาแมงมุม ภาพรวมดูเหมือนแมงมุมตัวสีแดงเล็กๆ เกาะอยู่บนผิวหนังเรา นี่คือที่มาของชื่อ spider nevus หรือจุดแดงแมงมุม ครับ เจ้าแมงมุมนี้ไม่ได้ขึ้นแค่ที่เท้านะครับ บางครั้งก็โผล่มาที่หน้าอก แผ่นหลัง คอ ใบหน้า หรือแม้แต่ที่มือ แล้วมันมาจากไหนกันล่ะ เกี่ยวอะไรกับตับของเรา เรื่องนี้ต้องพูดถึงฮอร์โมนตัวหนึ่งในร่างกายเราครับ นั่นคือเอสโตรเจน คุณลุงคุณป้าอาจจะคิดว่าเอสโตรเจนมีแต่ในผู้หญิงไม่ใช่เหรอ จริงๆ ไม่ใช่ครับ ในร่างกายผู้ชายก็มีการผลิตเอสโตรเจนเหมือนกัน เพียงแต่ปริมาณน้อยกว่า ตับของเราซึ่งเปรียบเสมือนวัวงานผู้ซื่อสัตย์ในร่างกาย มีหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งคือการทำลายยิทธิ inactivation ของเอสโตรเจน แปลง่ายๆ คือการกำจัดเอสโตรเจนส่วนเกินที่ไม่มีประโยชน์ทิ้งไป ให้มันหมดฤทธิ์และไม่สร้างปัญหาในร่างกาย แต่พอตับของเราป่วย เช่น เป็นตับอักเสบ หรือตับแข็ง ประสิทธิภาพการทำงานลดลง งานทำลายยึดฮอร์โมนนี้ก็ทำไม่ไหว หรือทำได้ไม่ดี ผลลัพธ์คืออะไรครับ ผลคือเอสโตรเจนปริมาณมากที่ไม่ถูกกำจัดจะสะสมในเลือดมากขึ้นเรื่อยๆ เอสโตรเจนส่วนเกินพวกนี้เหมือนเด็กดื้อที่วิ่งวุ่นไปทั่ว มันจะไปกระตุ้นเส้นเลือดฝอยที่ผิวหนังให้ขยายตัวมากเกินไปจนเลือดคั่ง สุดท้ายก็กลายเป็นเจ้าแมงมุมสีแดงตัวเล็กๆ ที่ตาเรามองเห็นนั่นเอง ตรงนี้ผมจะสอนวิธีแยกแยะที่ง่ายและแม่นยำมากให้ครับ เมื่อคุณเจอเจ้าแมงมุมนี้ ให้ใช้นิ้วกดลงไปตรงกลางจุดแดงที่เป็นตัวมันแรงๆ คุณจะพบเรื่องมหัศจรรย์คือ ขาแมงมุมสีแดงรอบๆ จะหายไปทันที พื้นที่ตรงนั้นจะซีดขาว พอปล่อยมือสัก หนึ่งถึงสอง วินาที เลือดก็จะไหลกลับมาอย่างรวดเร็ว และมันก็กลับมาเป็นแมงมุมสีแดงเหมือนเดิม ลักษณะนี้พวกไฟแดงหรือจุดแดงทั่วไป จะทำไม่ได้ครับ ดังนั้นถ้าคุณพบว่าบนร่างกาย โดยเฉพาะที่เท้า ขา หน้าอก มีแมงมุมแดงตัวเล็กๆ ผุดขึ้นมาเยอะผิดปกติ และยิ่งมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ต้องระวังตัวให้มากครับ นี่อาจไม่ใช่ปัญหาผิวหนังธรรมดา แต่เป็นเสียงตะโกนจากตับของคุณว่า ฉันป่วยแล้ว ไม่ไหวแล้ว รีบมาช่วยฉันที สัญญาณที่ สอง ฝ่าเท้าเหลืองอ๋อย และคันยุบหยิบ สัญญาณนี้อยู่ที่เท้าเหมือนกันแต่ซ่อนเร้นกว่า ต้องถอดถุงเท้าดูให้ชัดๆ ครับ นั่นคือผิวหนังที่เท้า โดยเฉพาะฝ่าเท้า เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเหมือนทาขี้ผึง และอาจจะมาพร้อมกับอาการคันคาเยอะที่ทำให้นั่งไม่ติด ฝ่าเท้าของคนสุขภาพดี เลือดลมไหลเวียนดี ควรจะขาวอมชมพูดูสุขภาพดี แต่ถ้าฝ่าเท้าของคุณดูเหลืองซีดเหมือนทาน้ำมันเหลืองและไม่มีเลือดฝาด ต้องระวังแล้วครับ นี่อาจเป็นสัญญาณว่า ดีซ่านจอนดีสได้มาเยือนเงียบๆแล้ว คำว่าดีซ่าน ผู้สูงอายุหลายท่านน่าจะเคยได้ยิน มันเป็นพี่น้องท้องเดียวกับโรคตับเลยครับ ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ตับของเราเหมือนโรงงานบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่ของร่างกาย ในเลือดเรามีขยะชนิดหนึ่งเรียกว่าบิลิรูบิน บิลิรูบิน ซึ่งเป็นของเสียสีเหลืองที่เกิดจากการแตกตัวของเม็ดเลือดแดงที่หมดอายุ ตับที่แข็งแรง จะคอยช้อนเอาบิลิรูบินพวกนี้ออกจากเลือด แล้วขับออกไปทางท่อน้ำดี ให้ไหลลงลำไส้และขับออกจากร่างกาย แต่เมื่อตับทำงานแย่ลงอย่างหนักจากตับอักเสบ ตับแข็ง หรือมะเร็งตับ โรงงานบำบัดน้ำเสียนี้ก็หยุดงานประท้วง ขยะสีเหลือง หรือบิลิรูบินจำนวนมหาศาลที่กำจัดไม่ได้ ก็จะไหลย้อนกลับเข้าสู่กระแสเลือด แล้วไหลไปทั่วร่างกาย ขยะสีเหลืองนี้ก็จะไปย้อมสีร่างกายเรา จุดที่เหลืองก่อนเพื่อนคือตาขาว แล้วก็ผิวหนังทั่วตัว แน่นอนว่ารวมถึงผิวที่ฝ่าเท้าด้วย ในขณะเดียวกัน เพราะบิลิรูบินต้องถูกขับออกทางไต ปัสสาวะของคุณก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มเหมือนน้ำชาแก่ๆแล้ว นอกจากเหลือง ทำไมถึงคันด้วยล่ะ อาการคันนี้คนละเรื่องกับผิวแห้งลอกทั่วไปนะครับ อาการคันจากโรคตับคือความคันที่รู้สึกเหมือนเจาะออกมาจากใต้ผิวหนังลึกๆ เป็นความคันทรมานที่เกายังไงก็ไม่หาย เพราะว่าบิลิรูบินและเกลือน้ำดีในเลือดที่มีความเข้มข้นสูง จะไปกระตุ้นปลายประสาทรับความรู้สึกใต้ผิวหนัง เราไม่หยุดหย่อน เหมือนมีเข็มเล็กๆ ที่มองไม่เห็นนับไม่ถ้วนคอยทิ่มแทงตลอดเวลา จึงทำให้รู้สึกคันผิดปกติ ดังนั้นถ้าคุณพบว่าฝ่าเท้าเหลืองโดยไม่มีสาเหตุ แถมยังมีอาการคันตามตัวที่ทนแทบไม่ไหว บวกกับตาขาวเหลือง ปัสสาวะสีเข้มเหมือนน้ำชา อาการเหล่านี้มารวมกันคือสัญญาณที่ชัดเจนมากครับ อย่าคิดว่าเป็นแค่โรคผิวหนัง หรือร้อนในเด็ดขาด มีความเป็นไปได้สูงมากที่ตับของคุณกำลังส่งสัญญาณฉุกเฉินว่าระบบเผาผลาญบิลิรูบินพังยับเยินแล้ว เวลานี้ผมแนะนำอย่างยิ่ง ให้รีบไปโรงพยาบาล ตรวจการทำงานของตับ Liver Function Test และอัลตราซาวด์ตับ เพื่อเช็คความผิดปกติของตับและถุงน้ำดีทันที ครับสัญญาณที่ สาม เท้าบวมน้ำ edema บวมน้ำคืออะไร พูดภาษาชาวบ้านคือ ข้อเท้าหรือน่องของคุณบวมเป่ง เหมือนซาลาเปาขึ้นฟู คุณอาจสังเกตว่าตอนเช้าตื่นมายังดีๆอยู่ แต่พอบ่ายๆหรือตกเย็น เท้าก็บวมขึ้นมารอบหนึ่ง รองเท้าที่เคยใส่พอดีตอนนี้คับจนใส่ไม่ได้ หรือเอานิ้วกดดูแล้วถุงเท้ารัดข้อเท้าจนเป็นรอยลึกอยู่นานกว่าจะหาย อาการบวมแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และเกี่ยวข้องกับตับยังไง มันเกิดจากโปรตีนสำคัญชนิดหนึ่งในร่างกายเราที่เรียกว่าอะลาบูมิน อะลาบูมิน หรือบางคนเรียกโปรตีนไข่ขาว อะลาบูมินนี้ถูกสร้างขึ้นโดยตับที่แข็งแรง มันทำหน้าที่เหมือน ฟองน้ำในหลอดเลือดครับ หน้าที่หลักคือรักษาแรงดันออสโมติกในหลอดเลือด พูดง่ายๆ คือเหมือนฟองน้ำที่คอยดูดซับน้ำไว้ ล็อกน้ำให้อยู่ในหลอดเลือด ไม่ให้รั่วไหลออกไปข้างนอก เมื่อตับของเราป่วยหนัก เช่น เป็นตับแข็งมานาน หรือมะเร็งตับ จนการทำงานเสื่อมถอยถึงระดับหนึ่ง ความสามารถในการผลิตฟองน้ำหรืออะลาบูมินก็จะลดหวบ ในหลอดเลือดมีฟองน้ำไม่พอใช้ ความสามารถในการดูดซับน้ำก็แย่ลง น้ำในหลอดเลือดก็จะรั่วซึมออกมาเหมือนท่อน้ำรั่ว ไหลออกไปสู่เนื้อเยื่อรอบๆ แล้วทำไมต้องบวมที่เท้าก่อน เพราะแรงโน้มถ่วงโลกครับ น้ำที่รั่วออกมาจะไหลลงสู่ที่ต่ำ ไปกองรวมกันที่ส่วนที่ต่ำที่สุดของร่างกาย นั่นคือเท้าและข้อเท้าของเรา ผมมีเคล็ดลับเฉพาะตัวในการเช็คอาการบวมน้ำมาฝาก เรียกว่าอาการบวมแบบกดบุ๋ม pitting edema ให้คุณใช้นิ้วโป้งกดลงไปแรงๆ บนหลังเท้าหรือหน้าแข้งที่บวม สัก ห้าถึงหก วินาที แล้วปล่อยมือ ถ้าคุณพบว่าจุดที่กดลงไปทิ้งรอยบุ๋มลึกๆ เอาไว้ และรอยบุ๋มนั้นต้องใช้เวลานานกว่าจะค่อยๆ คืนตัวจนเรียบ นั่นแหละครับคือ อาการบวมแบบกดบุ๋ม นี่เป็นอาการบวมน้ำที่เกิดจากการขาดอะลาบูมิน hypoalbuminemia ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนที่ค่อนข้างร้ายแรงว่าตับเสียหายหนักมากแล้ว อาจจะเข้าสู่ระยะตับแข็ง หรือแม้แต่มีภาวะท้องมาน ascites ร่วมด้วยนอกจาก สาม สัญญาณที่เท้าที่กล่าวมาแล้ว เมื่อตับมีปัญหา ร่างกายมักจะมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น เบื่ออาหาร กินนิดเดียวก็ท้องอืด รู้สึกเหนื่อยตลอดเวลา มีรอยช้ำจำเลือดง่าย หรือเลือดออกตามไรฟัน เพราะตับมีหน้าที่ผลิตปัจจัยการแข็งตัวของเลือดด้วย พอตับไม่ดี เลือดก็แข็งตัวยาก ดังนั้นครับเพื่อนๆ ถ้าเท้าของคุณมีอาการข้อใดข้อหนึ่งตามที่ผมบอก หรือมีหลายอาการพร้อมกัน ร่วมกับความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอื่นๆ ขอร้องล่ะครับ อย่ารอช้า ต้องรีบไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจเช็คตับอย่างละเอียด โดยเร็วที่สุด พูดเรื่องวิธีสังเกตไปแล้ว ที่สำคัญกว่าคือเราจะป้องกันปัญหาได้อย่างไร การป้องกันคือการรักษาที่ดีที่สุดครับ ประเทศเราอาจเรียกได้ว่าเป็นประเทศแห่งโรคตับ ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลก ระบุว่า ผู้ป่วยมะเร็งตับรายใหม่ทั่วโลกในแต่ละปีเกือบครึ่งหนึ่งอยู่ในภูมิภาคของเรา ตัวเลขนี้มันน่าตกใจมากครับ และมะเร็งตับมักจะเจอตอนระยะกลางหรือระยะสุดท้าย ซึ่งเป็นหายนะของทั้งครอบครัวและตัวผู้ป่วยเอง ดังนั้นถ้าอยากตับดี ต้องเริ่มที่การคุมปากครับ อาหารสี่ชนิดต่อไปนี้ คือมือสังหารตับตัวฉกาจ ผมขอเตือนให้ทุกคนอยู่ให้ห่างที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าไม่กินได้จะดีที่สุดครับ สี่ อาหารทำลายตับที่สุด หนึ่ง เหล้าและแอลกอฮอล์ทุกชนิด คำว่า ดื่มน้อยๆ เป็นยา ดื่มมากๆ ทำลายสุขภาพ ประโยคนี้ผมเห็นด้วยแค่ครึ่งหลังครับ สำหรับตับแล้ว ไม่มีคำว่าดื่มน้อยเป็นยาครับ แอลกอฮอล์ทุกหยดคือการทำร้าย แอลกอฮอล์ถูกจัดให้เป็นสารก่อมะเร็งกลุ่ม หนึ่ง โดยองค์การอนามัยโลก อยู่ระดับเดียวกับสารหนูเลยทีเดียว เมื่อแอลกอฮอล์เข้าสู่ร่างกายมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องพึ่งพาตับในการเผาผลาญ กระบวนการนี้จะสร้างสารพิษร้ายแรงชื่อ อะซีทัลดีไฮด์ เอสเทลดีไฮด์ ซึ่งทำลายเซลล์ตับโดยตรงอย่างรุนแรง การดื่มเหล้าติดต่อกันนานๆ ตับก็เหมือนพนักงานที่ถูกบังคับให้ทำงานล่วงเวลาทุกวัน แถมยังโดนเจ้านายทุบตี มันจะผ่านขั้นตอนความเสื่อมถอยดังนี้ครับ ไขมันพอกตับจากแอลกอฮอล์ คือมากกว่าตับอักเสบจากแอลกอฮอล์ คือมากกว่า ตับแข็ง คือมากกว่ามะเร็งตับ นี่คือถนนสายมรณะที่ไม่มีทางย้อนกลับ ทุกก้าวคือการเดินเข้าใกล้หน้าผา เพราะฉะนั้นเพื่อตับของคุณ เครื่องดื่มที่ดีที่สุดคือน้ำเปล่าและชาอ่อนๆครับ สอง อาหารมันเยิ้ม ไขมันสูง เดี๋ยวนี้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ปลาตัวใหญ่ เนื้อก้อนโต กลายเป็นอาหารประจำวัน หมูสามชั้นพะโล้ ไก่ทอด เครื่องในสัตว์ ของพวกนี้กินแล้ว มันปากก็จริง แต่ในขณะที่คุณมีความสุขกับการกิน ตับของคุณกำลังร้องไห้ครับ ไขมันจำนวนมหาศาลทะลักเข้าร่างกาย ตับย่อยสลายไม่ทันจะทำยังไง มันก็ต้องเอาไขมันพวกนี้กองไว้ที่ตัวมันเอง นานวัน เข้าเซลล์ตับดีๆ ก็ถูกน้ำมันยึดพื้นที่จนเต็ม กลายเป็นไขมันพอกตับ fatty liver หลายคนตรวจเจอไขมัน พอกตับแล้วรู้สึกว่าไม่เห็นเจ็บไม่เห็นคัน ก็เลยไม่ใส่ใจ นี่อันตรายสุดๆครับ ไขมันพอกตับธรรมดาถ้าปล่อยไว้ จะกระตุ้นให้ตับอักเสบ และสุดท้ายก็เดินตามรอยตับแข็ง และมะเร็งตับเหมือนกับการดื่มเหล้าเป๊ะๆ ปลายทางคือที่เดียวกันครับ สาม อาหารที่ขึ้นรา ข้อนี้คุณลุง คุณป้าต้องระวังเป็นพิเศษครับ เพราะคนรุ่นเราถูกสอนมาว่า ความประหยัดคือคุณธรรม เห็นถั่วลิสง ข้าวโพด ขนมปัง ถั่วเปลือกแข็ง หรือแม้แต่ตะเกียบ เขียงไม้ที่บ้านมีราขึ้นนิดหน่อย ก็รู้สึกเสียดาย ตัดส่วนที่เป็นราทิ้ง ล้างออก แล้วกินส่วนที่เหลือต่อ นิสัยนี้คือการประหยัดแลกด้วยชีวิตครับ เพราะในเชื้อราพวกนี้มีเพชฌฆาตซ่อนอยู่ นั่นคือสารพิษอะฟลาท็อกซิน อะฟลาท็อกซิน พิษของมันแรงกว่าสารหนู หกสิบแปด เท่า และเป็นสารก่อมะเร็งที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา เป้าหมายโจมตีอันดับหนึ่งของมันคือ ตับ ครับ จุดราที่คุณมองเห็นด้วยตาเปล่าเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง แต่เส้นใยพิษที่มองไม่เห็นมันชอนไชไปทั่วอาหารชิ้นนั้นแล้ว คุณไม่มีทางตัดทิ้งได้หมด จำประโยคนี้ไว้นะครับ อาหารชิ้นไหนขึ้นรา ที่เดียวที่มันควรไปอยู่คือถังขยะครับ สี ปลาน้ำจืด หรือสัตว์น้ำที่ปรุงไม่สุก เพื่อนๆ ในหลายพื้นที่ชอบทาน ปลาดิบ โดยเฉพาะปลาดิบน้ำจืด ก้อยปลา หรือชอบกินปูเค็ม กุ้งเต้น รู้สึกว่ากินแบบนี้มันหวาน สดชื่น บางคนก็ชอบกินหอยโข่งที่ลวกไม่สุกดี พฤติกรรมการกินเหล่านี้ซ่อนภัยร้ายมหาศาลไว้ครับ นั่นคือ พยาธิใบไม้ในตับ liver fluke ไข่ของพยาธิชนิดนี้ซ่อนอยู่ในเนื้อปลาน้ำจืด และกุ้งฝอยเหล่านี้ พอกินเข้าไป มันจะไปตั้งรกรากอยู่ในท่อน้ำดีของเรา และมีชีวิตอยู่ได้นานหลายสิบปี พวกมันกินขี้ปี้เหยี่ยว แพร่พันธุ์ และสร้างความเสียหายทางกายภาพ รวมถึงการอักเสบเรื้อรัง ให้กับท่อน้ำดีของเรา นานวันเข้าจะทำให้เกิดท่อน้ำดีอักเสบ ตับแข็ง และที่ร้ายแรงที่สุดคือ มะเร็งท่อน้ำดี ผู้ป่วยจำนวนมากมารู้ตัวตอนที่ตัวเหลือง ท้องมาน มีไข้สูง พอไปตรวจถึงรู้ว่าติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับมาหลายปีแล้ว แต่มันก็สายเกินแก้ ดังนั้นจำหลักการที่ปลอดภัยที่สุดไว้ครับ สัตว์น้ำทุกชนิดปลาน้ำจืดทุกอย่าง ต้องทำให้สุก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนกิน ความร้อนฆ่าพยาธิได้ทุกชนิด อย่าเห็นแก่ความอร่อยชั่ววูบ แล้ววางระเบิดเวลาไว้ในตับตัวเองเลยครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆ เนื้อหาที่ผมแบ่งปันวันนี้ก็จบลงแล้ว สุดท้ายเรามาสรุปประเด็นสำคัญของวันนี้กันอีกครั้ง เพื่อความจำที่แม่นยำนะครับ วันนี้เราเรียนรู้ สาม สัญญาณเตือนโรคตับที่เท้า มีจุดแดงคล้ายแมงมุม Spider Nevus ขึ้นที่เท้า ผิวหนังฝ่าเท้า เหลืองอ๋อยและคันยุบหยิบ เท้าหรือหน้าแข็งบวมน้ำ กดและบุ๋มเป็นรอย และเรายังได้รู้อาหาร สี่ อย่างที่ต้องปฏิเสธอย่างเด็ดขาดเพื่อรักษาตับ แอลกอฮอล์ แม้แต่หยดเดียวก็ไม่ควรแตะ อาหารมันเยิ้ม อาหารขึ้นราทุกชนิด ปลาน้ำจืดและกุ้งที่ปรุงไม่สุก ร่างกายของเราเปรียบเสมือนเครื่องจักรเก่าที่ใช้งานมาหลายสิบปี ต้องการการดูแลและรับฟังอย่างใส่ใจมากขึ้น อย่าเหมารวมความผิดปกติเล็กๆน้อยๆว่าเป็นเพราะ แก่แล้วก็เป็นงี้แหละ ความชราไม่เท่ากับความเจ็บป่วยครับ โดยเฉพาะตับของคุณ เขาทำงานเงียบๆเพื่อคุณมาทั้งชีวิต ได้โปรดดูแลเขาให้ดี เริ่มตั้งแต่วันนี้ สร้างนิสัยดีๆ ตอนล้างเท้าทุกวัน ก้มลงมองเท้าทั้งสองข้างสักนิด ตรวจดูสีสัน ลองกดดูว่าบวมไหม สังเกตว่า มีอะไรแปลกปลอมงอกขึ้นมาบนผิวหนังหรือเปล่า พร้อมกันนั้นเพื่อสุขภาพที่ดี คุมปาก ขยับขา กินจืด ยืดอก พักผ่อนให้พอ และรักษาโมดให้ดี นี่คือคาถาวิเศษที่สุดในการปกป้องตับให้เรามีวัยเกษียณที่สงบสุข สุขภาพของคุณคือสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวคุณเอง และเป็นความโชคดีที่สุดของลูกหลานครับ เอาล่ะครับ การแบ่งปันในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ให้ผม และแชร์วิดีโอนี้ส่งต่อให้ครอบครัวและเพื่อนๆของคุณ เพื่อให้คนไทยรู้จักรักและดูแลสุขภาพตับกันมากขึ้น ใครมีคำถามอะไร ยินดีต้อนรับให้คอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้ากับผม ดารอ ธนวัฒน์ เจริญ จากช่อง เคล็ดลับอายุยืน สวัสดีครับ